นี่คือ Yamaha motoroid ทู มอเตอร์ไซค์ต้นแบบที่ค่าย Yamaha ไม่ได้ทำมาเพื่อขายนะครับ แต่ทำมาเพื่อทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน จุดเด่นที่สุดอย่างแรกก็คือมันขยับตัวเองได้ motoroid ทู นะครับใช้ระบบที่ Yamaha เรียกว่า เอ็ม ซี ระบบ balance ตัวแบบ Active ที่ทำให้รถสามารถยืนทรงตัวได้โดยไม่ต้องมีขาตั้ง และยังสามารถเคลื่อนที่เองได้แบบช้าๆ แบบควบคุมตัวเองได้ด้วย นี่มันไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่มันคือหุ่นยนต์ที่มีล้อ เฟรมกลางของตัวรถนะครับ ออกแบบมาให้บิดและเอียงเพื่อ balance แบบธรรมชาติ เป็นเทคโนโลยีที่ Yamaha นะครับ ทดสอบเพื่ออนาคตของรถที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น และที่ล้ำกว่านั้นก็คือ Motoroid นะครับ มีระบบรู้จำผู้ขี่ มันสามารถจำเจ้าของ และตอบสนองแบบมีบุคลิก Yamaha นะครับ ตั้งใจทำให้รุ่นนี้มีชีวิตในเชิงปฏิสัมพันธ์ เหมือนสัตว์เลี้ยงคู่ใจ แต่มันเป็นเวอร์ชั่นไฮเทค